ถอยไปทีมอย่าขยับตามดิให้เขาถอยไปก่อนเริ่ม ถอยไปทีมอยู่กับที่อย่าตามเขาอ่ะโอเคหยุด เซตไปเซตไป footwork ไป หยุดโว้ยไกลเกิน เซตเข้าไป ทีมเข้าไปช้ามาก เฮ้ยหยุด ถอยหยุดแล้วหนูถึงเข้าถอยหยุดแล้วหนูถึงไป กระโดดกระโดดกระโดดเข้าไปหา ไปกลับขากลับมาเลยต่อขากลับแล้วถอยแล้ว ถอยอย่าไปมากให้ระยะมันพอดีพอดีหน่อยเอ้า กะระยะดิ หยุดอยู่กับที่ก่อนไปเลย เห็นไหมป้าบอกหนูระวังระวังโดนนะ ไปไล่ไป เข้าไปเข้าไป เห็นไหมกะระยะผิดเอาไหมโอ้ยไกลเกิน เอาเข้าไป ปลายเท้านะเขา ถีบเข้าไปถีบ ให้มันทะลุไปเลย ทีมขยิงป้าบอกนะ ขาขวาขวาเข้าไปเข้าไปอย่างนั้นแหละ มันไม่สูงมันง่ายแล้วเนี่ยเข้าไปกระโดด กะระยะไม่ดีนะเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ต้องกะเลยเข้าไปเลยเข้าไปเหยียบเลยนะ ค่อยเข้าไป ยายถอยหยุด เข้าไป แรงๆออกแรงกระโดด กะให้แม่นๆกะให้แม่นๆเยี่ยมมากถูกต้อง ยายถอยสั้นถอยยาวก็ได้ครับถอยยาวก็ได้ถอยสั้นได้แต่ก็จะกะระยะเขาเอง เข้าไป เยี่ยมเริ่มเป็นละ กะระยะนะกระโดดเข้าไปนะหาระยะเอง เข้าให้เต็มๆเลยลูก กระจับกระเฉงหน่อย ฝึกหาระยะก่อน เป็นไร เหนื่อย หาระยะสมาธิดีๆ เอาเปลี่ยนด้านครับเปลี่ยนด้านเปลี่ยนขา เปลี่ยนขา สูงนิดหนึ่งครับยายสูงนิดหนึ่งครับ หาระยะหาระยะ ขยิงให้ดีขยิงให้ดี อย่าลืมกระโดดไปเลยกระโดดไปเลย กะให้มันพอดีพอดีรู้จักระยะตัวเอง เปิดปิดปิดดีๆนะปิดตัวดีๆอย่าหนามาก เอาเร็ว ค่อยๆหาระยะมา ย่องมา อย่ามักง่ายทีม เฉียงเฉียงตัวบางๆ อย่าเอาแต่แค่ว่าจบอ่ะเอาคุณภาพหน่อย กะระยะดีๆ เข้าได้กระโดดไปหาเลย มั่นใจกระโดดลงเหยียดไปเลยที่เหยียดได้ไหม ก็นั่นเอง